สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมนะ ก็กลับมาอัปเดตกับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับผมนะ ก็หลายๆคนน่าจะรู้จากตอนที่ไลฟ์ซัมมาสื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมหลายคนก็จะบอกว่ากาชาต่อไปจะเป็นกาชาอะไรซึ่งนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นกาชาอะไรครับผมนะ มาที่แคมเปญโกฮังโกเทนโกคูครับผมนะ วันของ 3 พ่อลูกครับผมนะ ครั้งที่แล้วก็จะเป็น LR 2 พี่น้องแล้วก็โบรลี่ใช่ไหมซึ่งครั้งนี้เขาได้นำกาชาใหม่มาครับผมนะ กาชาโกคูซุปเปอร์ไซย่า2กับเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่า2ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3กับมาจินเบจิต้าได้ ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนและน่าเปิดขนาดไหนครับผมนะ แล้วมาดูกิจกรรมกันก่อนครับ ไม่ได้เข้านานในเกมนี้ New SSR 2 SSR Super Saiyan 2 Goku Angel แล้วก็ SSR Super Saiyan 2 Vegeta เป็น Dual Dokkan Fest ซึ่งก็มีรางวัลอะไรมากมาย มีอันนี้ปู่ 5 อัน มีอันนี้เอาไปแลกได้ ซึ่งเอาไปแลกสามพ่อลูก EZA ได้ ซึ่งผมก็เอาไปแลกแหละ แต่ว่าไม่รู้จะแลกตัวอะไรค่อยว่ากันอีกที มี Dragon Ball History จะมีด่านใหม่ Fighting Legend Goku ก็จะอันนี้ของเก่าหรือของใหม่ของเก่าFighting Legend Goku ก็จะเปิดให้เล่นทุกวันเลยหรือไง ไม่ค่อยเข้าใจ อ๋อ มันเหมือนจะเป็นกิจกรรมสำหรับวันโกคูโกฮังโกเทนนะเนาะ แล้วก็ Ultimate Dokkan Clash ครับผมนะ Ultimate Clash ครั้งใหม่ก็จะมาครับ แล้วก็โกคูจูเนียกับ ด่านของไอ้นี่ อะไรวะ ด่านของโกคูกับเนื้อเรื่องของทาเบิลแล้วก็มีอะไรบ้างPowerful Assemble from Dokkan Event ครับผมนะ ก็คือจะเป็น Power Warrior Assemble come from อ๋อ ก็คือเปิดให้เล่นทุกวัน แล้วก็เป็นกาชาใหม่ที่จะได้ SR กับ SSR ครับผมนะ น่าจะเป็นตั๋วดูท่าทางแล้ว EZA 2 ตัวนี้เอาแล้วครับผมนะ EZA ตัวใหม่อีกแล้ว ไม่จะมี EZA ทุกกิจกรรมเลย <laughs> ไม่มีตังค์พอที่จะไปอัพแล้วนะเวจิโต้กูยังไม่ทำซามาสื่อที่ทำค้างไว้ก็ยังไม่ทำเพราะตังค์ไม่พอนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ซูเปอร์ไซย่า2โกคูสามารถ EZA ได้แล้วนะซูเปอร์ไซย่า2โกคูตัวนี้ผมก็น่าจะมีอยู่ 3พ่อลูกตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วก็หมดแล้วนะ โอเค แล้วก็มีกิจกรรมอะไรมากมาย มีด่านเข้ามาใหม่มากมาย แล้วก็นี่ครับผมนะ กาชาใหม่นั่นเองเหลือเวลาอีก 12 วันนะผมนะ 300 ชั่วโมง ในการเปิด 3 multi ได้ 1 multi ผมว่าคงจะเปิดรอบละ 3 multi ละ รอบละ 4 รวมของฟรีด้วย ก็จะเปิดรอบละ 4 เนาะ เพราะว่ามันลดราคา 200 ก็น่าจะพอเปิดอยู่แหละ 200 ถ้าไม่พอก็เติมนิดนึงพอ โอเค เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างข้างตรงข้างตู้อะไรว่ามันไป ตัวนี้ เป็นตัวเด่นครับผมนะ นี่ครับโกคูที่ความสามารถในการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3ได้ และเป็นผู้นำใหม่ของ Outer World Warrior ครับผมนะ หรือว่านักรบ นอก นักรบนอกอะไรวะนอกโลกอย่างเช่น พวกไปคูฮังอะไรพวกนี้ที่ผมรู้นะตัวอื่นผมไม่รู้แล้ว ความสามารถของมันก็คือมันจะอึดในช่วงแรกและจะตีแรงในช่วงหลังครับผมนะคือยิ่งตอนแรกจะอึดมากแต่พอเลือดเราน้อยปุ๊บมันก็จะยิ่งตีแรงอันนี้คือความจุดเด่นของมัน ต่อไปมีโกฮังตัวใหม่ครับนะไฮบริดไซย่า category คีบวก3 HP แต่กระเด็บวก 120% ผู้นำรองของ ไฮบริดไซย่าและเป็น เกสไซย่าแมนนะไม่ใช่โกฮังนะครับผมนะเป็นเกรสไซย่าแมนก็สามารถเอาเกสไซย่าแมนจากด่านของฮิริการไปอัปเกรดทำให้ตายได้ อันนี้ล่ะ ความสามารถมันก็คือพลังโจมตีบวกพลังโจมตีพลังป้องกันบวก100และมีโอกาส seal ถ้าไม่ตาย sealing attack อ๋อเป็นการไม่ให้ศัตรูตีครับผมนะ super attack อ๋อ super attack เฉยๆ สำหรับ1 turn อ๋อก็คือมีโอกาสหยุดท่าไม่ตายครับผมนะตีไปก็จะสามารถ ขัดท่าไม่ตายได้1ตัวตัวที่ตีแล้วก็เป็น support ของทีมจอมันบูซาก้าครับผมนะแล้วก็ลด def แต่พออัปเกรดล่ะจะเป็น120แล้วก็จะเพิ่มจาก อ๋อนี่จะเป็นตอนแรกจะเป็น1 turn นี่จะเป็น2 turn นะผมนะโอกาสseal super attack 2 turn แล้วก็ มาจินบูซาก้า บวกคีแล้วก็ attack กับ def บวก30ก็จะเพิ่มมากขึ้น LR โกคูไซยะ4ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับผมนะ มี LR โกคูไซยะ4 4 ปีมาด้วยครับผมนะถ้าใครยังไม่ได้ก็สามารถมาเปิดได้กันเลยเนาะ อันนี้เราก็รู้ถึงความเก่งของมันอยู่แล้วโกคูไซยะ4ปกติก็มีแล้วก็โกคูแปลงตัวนี้ผมก็ยังไม่มีเอามาก็โอเคแล้วก็เอาใต้ซิงพอแล้ว พอเถอะพอไม่ต้องเอามันแล้วนะเข้าใจ อันนี้ ECA โกคูบลูก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ไซยะ3นี่พอแล้วอันนี้ก็ไม่เอาคือไอหลังจากนี้คือไม่เอาแล้วฮะไอนี่ยังพอเอาได้อันนี้เฉยๆว่ะอันนี้เอามาเพิ่มก็โอเคอันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ส่วนกาชาเบจิต้าน่าจะคล้ายๆกันนะผมนะมีเบจิต้าไซยะ4อย่างที่เรารู้กันตัวมันจะตีแรงในตอนแรกแล้วก็จะอึดในตอนท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนร่างเป็น มาจินเบจิต้าครับผมนะ เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากัน Final Flash อะไรว่ากันไปดาบูล่าตัวใหม่ซึ่งเป็น ผู้นำจอมมารบูแทนเบจิโต้ได้ครับผมนะ โอกาสที่คือ Attack กับได้บวก120 มีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรูของอีก ของโกฮังจะเป็น seal ถ้าไม่ตายส่วนนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่า stun ศัตรูได้ซึ่งจะทำทีมจอมมันบูซาก้าก็ทำได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ lower def แล้วก็ทำอะไรอ๋อเพิ่มเลสโอ้โหมันเป็นตัว stack def อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยครับผมนะดาบูล่าเป็นตัว stack def ที่ค่อนข้างโอเคอยู่ และมัน raise def ยังไม่พอมันยังสามารถลดเกราะอีกฝ่ายได้อีกด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะดาบูล่าก็เป็นตัวละครที่น่าสะสมไว้อยู่ ต่อไปเบจิต้าซูเปอร์ไซย่า4โอ้โหผมก็อยากได้มันมาเกินเหมือนกันเบจิต้าตัวนี้พอแล้วไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาแล้วหลายตัวไม่ค่อยอยากได้นะผมอยากได้ไซยะในกาชานี้ผมอยากได้ไซยะ4ตัวนี้ ตัวนี้ ไซย่า4กดไว้ก่อนเลยฮะไซย่า4 3ตัวไซย่า4ตัวนี้แล้วก็ดาบูล่าแล้วก็เบจิต้าโอเคดูซิว่าผมจะได้ไหมแล้วก็มีกาชาเดลสามารถเปิดได้จากการไปเปิดกาชาก็กลายเป็นตั๋วมาให้ครับผมนะ น่าจะได้เปิดแหละแต่ก่อนอื่นครับเราขอไปขัดดวงกันก่อนไป เราจะสลับกันเปิดนะเปิดโกคูเบจิต้าโกคูเบจิต้าโกคูเบจิต้าไป โอเค เพื่อดวงมันมาเพื่อแบบกาชานี้ไม่ได้พอไปเปิดกาชานี้เอาได้เลยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ความสามารถมันถือว่าดี แนะนำให้ไปโอ้โหมึงไซยะ3อย่างนี้มาโอกาสกูจะได้ไหมเนี่ยฮะ ปึ้ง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 อู้นั่นไง LR มา อันนี้ก็ไปฟังมาอีกเหมือนกันครับถ้าสมมติเราเปิดได้ LR ก็มีโอกาสได้ครับผมนะ มีโอกาสได้ของดีเหมือนกันฮะไปเดี๋ยวเราจะเปิดจาก ถ้าดูรวมๆแล้วใช่ไหมถ้าจะเน้นตัวข้างตู้กับหน้าตู้ผมว่า มันเป็น category ซูเปอร์ไซย่า3ได้ซึ่งถ้าแนะนำผมแนะนำให้เปิดเบจิต้ามากกว่าถ้าใครมีผู้นำของซูเปอร์ไซย่า3อย่าง bardock หรือว่าอะไรแล้วนะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยตัวใหม่เยอะกว่าไอ้พวกเนี้ยมันตัวเก่าแล้วก็ อะไรไม่ค่อยมีมากมาย2ไอ้ตัวเนี้ยตัวใหม่คือผมยังไม่มีไง งั้นเราเปิดจากเบจิต้าก่อนแล้วฮะเราจะไปกดตัวนี้กันมาเบจิต้าครับเพราะมันเป็นความสามารถซูเปอร์ไซย่า2ที่สามารถไป co กับ เขาเรียกว่าอะไรLR โกฮังได้ LR โกฮังสีม่วง go มาเลย อันนี้เราก็สามารถเอาเหรียญแดงไปแลก LR ได้นะผมถ้าใครยังไม่ได้เฮ้ยคูริลินเฮ้ยหน้าตู้เฮ้ยมาอย่างไวเลยเอานี่เฮ้ยคูริลินมาโอ้โหจะเปิดประเดิมด้วยการได้อ่ะเหอะ มึงใส่ยะหนึ่งให้กูอย่างนี้มึงอะไรเนี่ย ดาบูล่ามาเลยครับโอ้โหนี่ไงไซยะ3น่าจะตัวนี้แล้วผมนะ เอ้ยอะไรกันเนี่ย ซามัตสึ ดาบูล่ามาใหญ่เลย จิต้าโอ้โห bardock ลิงยักษ์ตัวนี้ได้ครบแล้วเราได้ ECA ไซยะ3มาเพิ่มก็โอเคดีเนี่ยเราก็ได้ตั๋วมาเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกัน มาไปที่โกคูกันบ้างครับ โกคูมา1 2 3กาชาที่ผ่านมาไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยขอได้บ้างเถอะนะมา อะไรก็ได้สักตัวไหนที่ตัวใหม่ๆที่ไม่เคยทำจะได้ฟ้า โอ้โหเบจิต้าคราวนี้มึงต้องฟิวชั่นนะ เอ้ยฟิวชั่นโอ้โหฮ่า เอาละครับเบจิโต้ครับผมนะแต่ถ้าเป็นเบจิโต้ blue นี่แม่งจะการันตีเลยเนี่ย เฮ้ยแต่เบจิโต้มีโอกาสได้ LR อยู่นะเบจิโต้มีโอกาสได้ LR อยู่นะนั่นไง ได้ตัวเก่าๆอะ ซาบอน อะไรยังเหลืออีกโอ้คูลเลอร์โอเค ได้โกคูครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่เราจะสลับกันไปเรื่อยๆครับผมนะต่อไปเราเอาตัวที่อยากได้บ้างมาตัวที่อยากได้ครับนี่ ไซยา4เบจิต้าซึ่งผมยังไม่ได้เลย ไปเดี๋ยวถ้าไม่ได้ถ้าผมเปิดรอบที่2ไม่ได้ผมจะไปขัดดวงก่อน แต่รอบแรกถือว่ามันโอเคนะ เอ้ยโกคูไอ้โกท ทรังโกเทนเย่ ทรังโกเทน เอาละเอาละรอบนี้จะได้อะไรวะ ไซยะ3อย่ากดไอ้ เฮ้ยมากดไม่ได้ อย่ามากดดิโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห เบจิต้าไซยะ4จริงๆด้วยแม่งเอ้ยไซยะ4สีฟ้ากูว่าแล้วมันต้องเคโกฮังไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ โอ้17ไอ้16ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมได้เต็มยังวะแต่ตัวนี้ผมรู้สึกดีใจที่ได้มัน ไปขัดดวงอะไรกันวะ มันถือว่าไม่เกลือนะเอาตามตรงแต่ไม่ได้ตัวละครใหม่ๆเลย เนี่ยเกมนี้มันทำให้ผมหายจากเกมนี้อีกรอบเนี่ยกูจะไม่เล่นเกมมึงก็เพราะอย่างนี้แหละไม่ได้ให้อะไรเราเลย ครีโออาดิดะอ่ะ ไม่ได้ตัวอะไรใหม่ๆเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ โดคังครับโดคัง โดคังไม่คิดจะให้อะไรผมหน่อยเหรอผมนี่สนับสนุนอุดหนุนเกมคุณมาตั้งแต่เกม3ปีตั้งแต่โกคูอัลต้าอินซิงไม่ใช่ดีหว่า เราสนับสนุนเขาตั้งนานแล้วโอ้โหเห็นกันแบบเป็นลูกค้าประจำหน่อยดีวะ นี่รายได้ประจำของนายเลยนะตอนนี้ลองเปิดโกคูกันบ้างครับโกคูก่อน มาลองดูถ้าไม่ตายด้วยมา เฮ้ยจุ๊บอันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องเป็นถ้าไม่ตายตอนนี้นี่ ถ้าเป็นถ้าไม่ตายตอนร่างแปลงแล้วน่าจะสวยกว่า โอ้โหมีฉากหลังครับ ถ้าไม่ตายค่อนข้างสวยครับ ย่อ ซึ่งตัวฟาร์มก็น่าจะอยู่ที่ Ultimate Clash อะเนาะ ถ้าไม่ได้ผมจะเอาตัวเราเหรียญไปแลกแล้ว เอ้ยไม่ได้เลย เช็ด โอ้โห น่าจะใส่ยันหนึ่งด้วยมั้งเนี่ย เอาสองว่ะ โกคูผมจะไม่ได้จริงเหรอวะ ไม่ได้จริงเหรอวะเฮ้ยโกคูนะเฮ้ย โกดราก้อนบอลครับผมไม่ได้อะไรมานานแล้วนะฮะให้ผมหน่อยเถอะฮะ ปิโกโลทรังไซยาแมน โอเค โอเค ได้ตัวใหม่ครับผมนะ ได้โกคูแปลงมาเรียบร้อยโอ้โหริบิยันเน่ อย่างน้อยได้โกคูแปลงมาโอ้โหตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยโอเคเอามา ต่อไปก็ อ้าวมันต้องเปิด3ครั้งไม่ใช่หรอนี่เปิดรอบที่3นี่ ใช่ไหม อันนี้รอบสุดท้ายเหรอรอบสุดท้ายมันจะพอไหมเนี่ยถ้าไม่พอคงต้องไปเติมว่ะ ถ้าไม่พอคงต้องเพิ่มนิดนึงโอเค เวจิต้า อุ้ยมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอแต่ก็ว่าอะไร กาชาดูโอที่ดีที่สุดตอนนี้ที่คือที่ได้ดีที่สุดคือทรังเว้ย กาชาทรังอะคือดีที่สุดแล้วกาชาทรังกับซามัสอะผมได้แม่งแทบทุกอย่าง โอ้ โห เบจิโต้โดยที่ไม่มีเบจิต้าบินตามแล้วมีเทนชินฮังกับเจ้าสึ มา มึงต้องมาแล้วแหละ เบจิต้าโอ้โห โอ้โห ไปเลย บูล่าอะไรทำไมได้ตัวนี้ ทำไมได้ตัวนี้อ่ะฟรีชายเดี๋ยวว่ากันโอเคไม่พอว่ะเดี๋ยวต้อง มาโกคูรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายก่อนที่ไปรอบฟรีเดี๋ยวผมจะเปิด2รอบติดเลยมา ไม่ต้องอะไรกันแล้วมาไม่ต้องกดอะไรกันแล้วฮะมาครับ คือมันดีไหมมันดีนะแต่ว่า ก็ตามนี้แหละ มันดีไหมแต่ไม่ได้ตัวละครใหม่เลยคือผมได้มานานแล้วไงพวกเนี้ยไอ้พวกตอนนั้นคือผมมีแล้วไงคือรอบที่ดีที่สุดคือตอนเนี้ยคือโอ้ไซยะ3แม่งทุกรอบเลยไซยะ3ทุกรอบเลยอ่ะ เฮ้ยโกคูเฮ้ยโกคู โกอังก็ได้ สักตัวดิ โอ้โหทั้งตัวเก่าอะไรวะเนี่ย แม่งเกลือโคตรเลย มารอบต่อไปครับ อันนี้คือจะไม่ได้จริงๆใช่ไหม โอ้โหวิสแต่ไม่มีบิว โอ้ เอ้ย you are number one ดะ ไอ้ยาน you are number one ดะ โอ้ my god number one ดะคือเบจิโต้เยอะนะแต่ผมไม่ได้อะไรเลยอะ เบจิโต้ผมได้เยอะนะแต่ไม่ได้อะไรที่มันเป็นของใหม่เอาซะเลย ยำฉา โอ้โหก็ไอเธอ ไม่ได้แต่ตัวซ้ำเนี่ย โอ้ โอ้ SSR 4ตัว คือผมได้ตัวละคร Dokkan Fest ทุกตัวเลยนะทุกรอบเลยนะแต่ว่าแม่งเป็นอย่างเงี้ยต่อไปคือผมว่ากาชานี้มันโอเคไหมมันโอเคมันดีครับแต่ว่า มีข้อเสียคือไม่ได้อะไรที่เป็นของใหม่เลยฮะมีแต่ของเก่า โอ้ไม่ก็ เฮ้ยเบจิโต้เนี่ยมันเบจิโต้ทุกรอบเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันเบจิโต้ทุกรอบแต่ผมไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะได้แต่ตัวละครเก่าๆอ่ะ ได้โกคูไซยะ4มา2ตัวเนี่ย เบจิโต้บ่อยเกิน ไม่ต้องส่งตัวอะไรหลังๆมาแน่ๆเลยผมว่าดูทางแล้ว นั่นไง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม เป็นอย่างนี้ล่ะวะ ยังมีตั๋วอยู่เราไม่แคร์ครับเราจะไปเปิดตั๋วต่อ ออกมาให้หมดครับถ้าไม่ได้แล้วผมจะเอาไปแลกกันนี่แหละ เฮ้ยหรือว่ามันไม่พอเปิดด้วยเนี่ยไม่พอเปิด1อันว่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าเราสามารถไอ้นี้ได้ไหม โอ้ตั๋วแม่ง3รอบไม่พอว่ะ อันนี้แลกอะไรได้บ้างอ๋อแลกตัวละครแลกปู่ก็ได้นะถ้าใครมีอยากได้ปู่ก็มาแลกปู่ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเหรียญแดงมันแลก LR ได้ยังถ้าแลก LR ได้แล้วผมกะจะแลก แม่งยังไม่พอที่จะแลก LR อีกเหรอวะ เอ้ยแลกยังไม่ได้อีกเหรออุตส่าห์ไอ้นี่มา มาเดี๋ยวเรามาเปิดอีก9รอบแล้วกันนะเผื่อแบบได้ดวงดีได้เพราะว่าไง1อันเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวอ่ะ1อันเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดแล้วมันจะได้เปิดไหมวะเนี่ย เอาไงดีวะเอาไงดีวะเพราะว่าผมก็อยากได้ตั๋วอยู่นะแต่แม่งไม่มีโอกาสได้เลยมาเปิด9รอบจบๆไปเลยมา จบๆไปเลย ผมว่าดวงคงหมดไปแล้ว เอ้า บินมาทำไมปิโกโล บินมาทำไม บินมาทำไมปิโกโล แล้วปิโกโลเมื่อกี้ไม่บินมาแล้วกูมีโอกาสได้ตัวละครหน้าโต๊ะ บินมาทำทรงตึกอะไร เฮ้ยแต่ผมเคยได้โกคูแบล็กจากการเปิดเดี่ยวมาแล้ว เนี่ยเบจิต้ามากันหลายๆตัวอย่างเงี้ย ไม่ได้อีกฮะโอ้วิส คือผมไม่เคยได้แอนิเมชันใหม่ที่มันโผล่มาเลยนะแอนิเมชันใหม่ๆที่หลายๆคนเห็นนะไม่เคยได้เลย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย โกคู What is this 17กับบู เฮ้ยผมไม่ได้อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวละครใหม่จริงอ่ะสงสัยคงต้องเมินด่านใหม่แล้วมั้งเนี่ย สงสัยคงต้องเมินด่านใหม่แล้วมั้งเนี่ย เทนชินฮัง ไม่ได้เลยนะเนี่ยเอาแปลกจริง เปิดอย่างละรอบจริงๆแล้วยังไม่ได้เลย ไป ปิ้งปิ้ง แถวไป โอ้ยพอแล้วผมเก็บไว้เปิดเองดีกว่าขี้เกียจมันนานนะ มันนานผมรอไปเปิดแล้วไปเปิดทีเดียวมันน่าจะคุ้มกว่าผมว่าน่าจะเปิดได้หลังไมค์แหละถ้าหลังไมค์ผมได้ผมค่อยมารีวิวตัวละครกันเนาะตอนนี้คือผมไม่ได้อะไรเลย โอ้ย ดูตัวละครใหม่กันที่ได้คืออะไรบ้างวะ ตัวละครใหม่ ไม่ใช่ acquire this เนี่ย SSR SSR โอ้ดูแต่ละตัวก่อนนะแต่ละตัว เนี่ยได้ dokkan fest dokkan fest อันเนี้ยโอเคได้ dokkan fest dokkan fest dokkan fest แล้วก็ dokkan fest ได้ตัวข้างตู้หมดเลยอ่ะเฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะเฮ้ยได้ตัวข้างตู้เนี้ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวมันต้องมีด่านใหม่เราไปดูก่อนว่าด่านมันเป็นยังไงแต่ถ้าไม่มีเหรียญผมก็ไม่ไปอัพนะด่านอ่ะปล่อยมันทิ้งไปแล้วกันเอาไว้เป็น Dragon Stone เอาไว้ฟาร์ม Dragon Stone ได้ในเมื่อตอนที่ Dragon Stone มันขาดแคลนนะผมก็จะไปฟาร์มเอาแล้วกัน น่าจะเป็นด่านใหม่เลยเนาะด่านใหม่สำหรับ เวจิต้าโหโกคูผมก็ไม่ได้ด้วยจริงเราควรทุ่มตัวหนึ่งไปเลยอะถ้าอยากจะไอ้นี่นะแต่ผม อยากจะ เล่นแม่ง2ทีมเลยไง อยากเล่นแม่ง2ทีมเลยไงก็เลย จัดมาฮะอ๋อมันเป็นด่านโกคูไซยะ3นี่เองอ๋อมันเป็นด่านโกคูไซยะ3นี่เองเอาค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเล่นอะไร ทีหลังค่อยมาเปิดต่อโอเคงั้นผมขอจบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับและผมมี donate ไว้ถ้าใครสนใจ donate ก็สามารถลงไป donate ได้ด้านล่างเลยครับผมนะก็ขอบคุณที่ donate นะครับผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม